สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 14 เดือน 9 2023 นะ ก็มาดูกราฟก่อนเปิดตลาดของวันพรุ่งนี้นะครับ โอเค เริ่มต้นกันที่เซ็ตนะ ก็คือหลุดเป็นที่เรียบร้อยนะ หลุดไปแล้ว 1,540 นะที่ให้ไป 1,540 ที่ให้ไปคือหลุดไปแล้วเนี่ย คราวนี้ก็แนวรับถัดมาคือ 1,530 นะ 1,530 นะครับ ตอนนี้ก็มีโอกาสย่อลงมาได้นะ ยังย่อต่อได้นะอ่ะก็ดูหุ้นในมือดีๆนะ ดูหุ้นในมือกันดีๆนะครับ ส่วนแนวต้านของเซ็ตก็คือ 1,557 นะอ่ะโอเคเรามาดูหุ้นรายตัวกันดีกว่า ตัวแรก PTT PTT ลงมาที่แผนเราแล้วนะ ลงมาที่แผนเราแล้วนะ ก็คือลงมาที่ 34 บาทใช่ไหมนี่ผมเปิดให้ดูนะครับ ลงมาปุ๊บแล้วก็ลงมาแตะแล้วก็เด้งนะ ลงมาแตะแล้วก็เด้งละนะครับ ตามแผนที่ให้ไปคือ 34 รอรับใช่ไหมนะครับ ก็ลงมาแตะปุ๊บแล้วก็เด้ง ปิดที่ 34.75 ใครที่ตั้งไว้ตามแผนก็จะได้ไปละ 3 ช่องนะ 3 ช่องก็เท่าไหร่อ่ะ 2% ไหมเนาะประมาณนะ จากตัวนี้ขึ้นไปเกือบ 2% 34.75 ใช่ไหมเนี่ยนะครับ ถ้าซื้อตามแผนนี้นะ ก็ได้ไปละ 2.3% นะครับ 2.3% นะ โอเค ซื้อไปแล้วก็อย่าลืมกันหน้าทุนไว้ด้วยนะนะครับ กันหน้าทุนไว้ด้วยนะ ได้กำไรไปแล้วเนาะโอเค ก็วาง stop loss ไว้ที่34 นั่นแหละนะ ตัวถัดมา PTTEP PTTEP ตัวนี้เราก็ถือไปเรื่อยๆเนาะถือไปเรื่อยๆยังไม่ได้มีสัญญาณการขายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละ ก็รอถึงเป้านี้ละนะ ถ้าใครแบ่งขายก็แบ่งขายไปนะครับ แล้วก็รอลุ้นเป้าถัดไปคือ 175 นะ ถือต่อไปเนาะ ถัดมา EA ตัว EA นี่ รอดูนะ รอดูที่แนว57 บาท57 บาท แนวเนี้ย สองแนวเนี้ยนะครับ 56.25 ถึง 57เดี๋ยวผมทำ ตรงนี้นะ 56.25 ถึง 57.5 รอดูนะ ตรงนี้นะครับ ว่า ลงมาแล้วรับอยู่ไหมนะ อันนี้ก็ทำแผนได้นะแต่ก็ไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่ามันเป็นขาลงเนาะ แล้วก็ รอที่ 56.25 ถึง 57.25 นะ ใช่ไหม ถ้าซื้อแล้วก็ stop loss 55.50 นะ TP 65 แล้วก็ 69 ประมาณนี้นะ EA นะครับสำหรับแผนเนาะ ถ้าจะซื้อจริงๆก็รอเท่านั้นแหละนะ ถัดมา BBL ย่อลงมาที่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ BBL จะเป็น2เขียว พรุ่งนี้ต้องราคา เหนือ 170 นะ 170 เนี่ยก็จะ สวยนะ ถูกไหม ลงมา ปึ้ง ก็มีโอกาสไปต่อแบบนี้นะ ก็มีโอกาสไปต่อแบบนี้นะครับ ถ้าทำ2เขียวนะ ก็ 170 นะครับ ถ้าซื้อเข้าไปแล้วก็วาง stop loss ไว้ตรงนี้ 164 นะ 164 นะครับ 170 ตรงนี้ ต้องรอดูนะ ถัดมา BDMS BDMS ก็เข้ามาตลอดนะ ก็ยังBDMS นี่ก็รอแถวเนี้ย26 บาท 26 บาท 75 แถวๆนี้นะครับ ถ้าซื้อเข้าไปแล้วก็หลุด 25 บาท 75 สตางค์ขายเนี่ย25 บาท 75 สตางค์ขายนะครับ แนวต้านก็ 28.75 29.5 ตัวถัดมา SCB SCB รอนะ รอให้เขาย่อลงมาที่ 110 บาท แถวๆเนี้ย 110 บาท 111 บาทอะนะครับ รอให้เขาย่อลงมาแถวนี้ โซนนี้ 110 บาท 111 บาท แล้วค่อยซื้อขึ้นไปนะ เพราะว่ามันก็เป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหม เขาขึ้นมาแล้วก็ลงมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย ขึ้นมาลงมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยแบบนี้ก็มีโอกาสขึ้นไปแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นรอดูแถวนี้ 110 บาท 111 บาทนะ ถ้ารับอยู่ก็มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ แนวต้านอยู่ที่ 118 บาท 50 สตางค์ตัวถัดมาบำรุงราษฎร์นะ บำรุงราษฎร์เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แนวรับอยู่ที่ 152 นะ แนวต้านอยู่ที่ 300 เลยนะ ตัวนี้ใครที่มีหุ้นก็ถือไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่ยังไม่มีหุ้นก็ซื้อได้นะ ก็ซื้อได้นะครับถัดมา KBank KBank ดูไม่ค่อยดีนะ ถ้าเทียบกับ BBL นี่โอ้คนละเรื่อง BBL ขาขึ้นนะ KBank ขาลงนะ KBank เนี่ยก็รอ 125 121 นะ ใครที่รอนะ รอซื้อนะครับ ส่วนแนวต้าน 136 นะครับ ถัดมา AOT AOT รอเหมือนเดิมนะครับ ไม่มาถึงเราก็ไม่ซื้อนะ รอ 69 บาท 69 บาท 50 สตางค์นะครับ HANA HANA เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ เราก็รอแถวๆนี้เลยนะ แถวๆ 54 บาท 75 สตางค์ถึง 55 บาท 25 สตางค์ รอเขาย่อลงมา เนี่ยรอย่อลงมาแล้วเพื่อไปข้างบนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ ตอนนี้เซ็ตยังไม่กลับตัวนะ ขอย่อลงมาก่อนนะครับ 1,530 เป็นแนวรับนะ ถ้าหลุด 1,530 ก็นี่เลยนะ 1,506 นะครับ โอเคนะ วันนี้คงประมาณนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อยากดูหุ้นตัวไหน ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ว่าให้ดูกราฟตัวไหนให้นะ โอเค วันนี้คงประมาณนี้นะครับ